สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ vip วันที่แปดเดือนสองปีหกแปดนะครับผม ดาวโจนส์ vip นะเด่นก็ยังไม่มา ยังไม่มาเลยทุกคนนะหลุด โอ้โห หลุดหลายงวดละ ตัวเด่นก็ยังไม่มา ยากจังเลย มาดูของวันนี้กันต่อนะครับผม งมต่องมต่อ ตัวเด่นก็ยังไม่มา วันนี้ขอให้มา วันนี้ก็จะเป็น หกนะทุกคนหกกับเจ็ดนะ วันนี้ได้ห้าหกเจ็ดนะ ห้าหกเจ็ด เอาหกกับเจ็ดเนาะอ่ะหกกับเจ็ดนะครับ ก็จะมีหกสอง หกสาม หกศูนย์ เจ็ดเนาะ เลขเจ็ดนะไม่ใช่เลขเก้า เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดศูนย์กันนะครับ หก แปด เจ็ดห้านะ หกแปดเจ็ดห้า หกเก้า หกหนึ่ง วันที่แปดเนาะ แปดเดือนสองหกแปด ขอให้มีหกมาแล้วกัน ฟันหกนะครับตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นหกสองหกสามหกศูนย์แล้วก็เจ็ดสาม หุ้นดาวโจนส์ vip เลขสองตัวจบไปแล้ว หกกับเจ็ด ต่อไปนะครับก็จะเป็น เลขสามตัวนะครับผม หกสองสาม หกสองแปด หก สองศูนย์ หกสามแปด หกสามศูนย์แล้วก็หก ศูนย์แปด ศูนย์ อ่ะเรียบร้อยครับผมก็จบไปแล้วสำหรับดาวโจนส์ vip นะก็ก็ขอให้มาวันนี้ จอไม่เข้ามาตัวเด่นก็ยังดีครับผมนะขอให้มีหกกับเจ็ดมานะ ขอให้มีขอให้มาฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ